วันนี้เราอยู่กันที่ร้านคาโกโนยะ ยู เอส Short Plate นะฮะ อันนี้คือคาโกะวากิว outside อันนี้คือชวานมูชิหรือไข่ตุ๋นนะฮะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และนี่คือคลิปรีวิวที่เราจะมาบอกสไตล์ของแต่ละร้านว่าจะมีเมนูอะไรบ้างรสชาติเป็นยังไงสไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ชอบไม่ชอบ ลองฟังรสชาตินี้แล้วจินตนาการตามมากินตามเลยนะฮะ ถ้าเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ โดยที่เราจะหลีกเลี่ยงการใส่ opinion หรือความคิดเห็นส่วนตัวเราไปมากที่สุดว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เพราะความอร่อยเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านคาโกโนยะเป็นร้าน all you can eat หรือเป็น buffet นั่นเองที่เป็นสไตล์ชาบูชาบูแล้วก็เป็นสุกี้นะครับที่มีสาขาต้นกำเนิดมาจากโอซาก้าเลย แล้วก็ตอนนี้เรามาชิมที่นี่นะครับในไทย คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะบรรยายทุกอย่างเหมือนกับคลิปทุกอันที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้เลยนะครับทีนี้การที่เรามาที่คาโกโนยะนะฮะเราก็จะเป็นนี่นะครับเขาจะมีวิธีในการทานแบบนี้นะฮะถ้าใครไม่สันทัดในการกินชาบูหรือสุกี้อ่านตามนี้ก่อนเลยนะฮะเขาจะมีวิธีการกินที่เรียกไม่เรียกว่าถูกต้องแล้วกันเรียกว่าเป็น traditional ละกันนะฮะต้นตำรับของคนญี่ปุ่นเวลาเขากินเขากินกันอย่างนี้นะฮะ step แรกนะครับมาถึงเนี่ยเลือกราคาก่อนเลยนะฮะเวลาในการกินทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบ นาที ราคาแรกเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกมีการวงเล็บราคาเน็ตเอาไว้ให้ด้วยตรงนี้น่ารักมากนะฮะก็จะมีเนื้อและหมูรวมกันอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างนะฮะไม่รวมของทานเล่นก็คือตามที่เห็นตามนี้ไปเลยนะฮะแต่อันที่เขา recommend เป็นราคาเริ่มต้นจริงๆ คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกหรือที่ แปดร้อยยี่สิบสาม ก็จะเพิ่มเป็นคุโรบุตะที่เป็นหมู แล้วก็คาโกะวากิว outside นั่นเอง และก็จะเพิ่มของทานเล่นขึ้นมานะครับส่วน Platinum Shabu ตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกนะฮะหรือสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เน็ตก็จะเพิ่มเป็นคาโกะ Angus chuck roll แล้วก็คาโกะวากิว top size ก็คือเป็นคนละส่วนกันนั่นเอง และที่สำคัญมี à la carte ที่เป็นเนื้อชนิดพิเศษด้วยนะฮะเพิ่มไปที่ สี่ร้อยสิบสอง บาทเน็ตนะฮะก็จะได้อันนี้ หนึ่ง ถาดเนื้อพิเศษที่คาโกโนยะเลี้ยงเองเลยนะครับ step ที่ สอง เรามาเลือกซุปกันซุปเนี่ยต้องบอกงี้ว่าปกติเขาจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ซุปด้วยกัน และจะมี หนึ่ง ซุปที่จะเปลี่ยนทุกๆ season ทุก ๆ สาม เดือนจะเปลี่ยนไป วันนี้นะฮะเราจะมาดูกันที่ซุปไฮไลท์อันนี้เลยครับก็จะเป็น Love in Spring ในฤดูวาเลนไทน์นี้ก็จะเป็นซุปซากุระเขาบอกว่าส่วนผสมเนี่ยจะมาจากได้กลิ่นซากุระและซุปดาชินะฮะที่เป็นปลาแห้งนั่นเอง แล้วก็ตบด้วยบ๊วยญี่ปุ่นนิดนึง อันนี้เดี๋ยวมาลองนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับ หนึ่งคน หนึ่งเสิร์ฟนะฮะอันนี้ก็คือเป็นซากุระ tonic blossom นะฮะเป็นอารมณ์เหมือน welcome drink นะฮะหนึ่งแก้ว แล้วก็จะเป็นซากุระลิ้นจี่พลัมซึ่งอันนี้สามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะฮะแล้วมาดูน้ำซุปที่เป็นมาตรฐานในทุกๆช่วงอีก สี่ ชนิดนะฮะก็จะเริ่มจากที่เป็นซุปโซบะโชยุตรงนี้นะฮะเวลาเขา matching เนี่ยเขาจะ matching กับเครื่องจิ้มที่เหมาะกับการกินซุปนั้น แล้วก็เส้นตรงนี้มาด้วย แต่ว่าเราจะสั่งหรือไม่สั่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็อันที่สองฮะก็คือคมบุนะฮะหรือสาหร่ายนี้ก็จะเหมาะกับการกินกับน้ำจิ้มงาแล้วก็พอนสึนั่นเองทงคตสึทงคตสึไม่ใช่ทงคัตสึนะทงคตสึคือน้ำซุปกระดูกหมู อันนี้ก็จะเหมาะกับการจิ้มเจ้าสองสิ่งนี้นะฮะก็คืองา คั่วนะครับแล้วก็เส้นราเมงแล้วก็น้ำซุปซุกี้ยากิที่เป็นน้ำดำที่เข้มข้นแบบนี้ก็จะกินกับไข่ดิบนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสามารถสั่งน้ำจิ้ม cross ได้หมดเลยนะเช่นเราสั่งซุปอันนี้ match กับน้ำจิ้มอันนี้แต่เราสามารถสั่งน้ำจิ้มอื่นได้เหมือนกันไม่มีคิดราคาเพิ่มนะครับนี่นะฮะให้ดูนี่คือเนื้อทั้งหมดแล้วก็รายการผักทั้งหมดที่มีนะครับตรงนี้ก็มีหมูและไก่ไม้ไผ่ด้วยมีเต้าหู้มีเกี๊ยวซ่าผักต่างๆนี่นะครับแล้วก็เป็นเส้นต่างๆสามารถสั่งข้าวสวยมาทำข้าวตุ๋นตรงนี้ได้ด้วยหรือจะกินข้าวสวยเปล่าๆก็ได้อันนี้คือแล้วแต่รายการของทานเล่นตรงนี้จะเริ่มตั้งแต่เซ็ตหกเก้าเก้านะครับก็จะมีตั้งแต่ sushi ต่างๆตามนี้แล้วก็จะมี sashimi ในส่วนของแซลมอนแล้วก็ปูอัดอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคุชิอาเกะแล้วก็เทมปุระของทอดต่างๆตามนี้เลยมีไข่ชุบแป้งทอดด้วยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสลัดต่างๆไก่คาราเกะปีกไก่ทอดของทอดของทานเล่นชวันมูชิที่เป็นไข่ตุ๋นแบบหน้าเรียบๆตรงนี้ด้วยแล้วก็มีเต้าหู้เย็นรายการเครื่องดื่มตรงนี้ก็จะรวมไปแล้วด้วยนะฮะสั่งโค้ก no sugar ได้สั่งชาเขียวร้อนเย็นได้นะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มที่ไม่รวมใน buffet ก็มีส่วนไอศครีมตรงนี้ก็รวมไปเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออุปกรณ์และเซ็ตถ้วยชามนะฮะตะเกียบเขาจะเป็นแบบฉีกแบบนี้ใส่มาในซองแบบนี้พร้อมกระดาษทิชชู่นะฮะถ้วยชามเป็นแบบนี้มาเสิร์ฟน้ำจิ้มพอนสึแล้วแล้วก็จะมีเจ้าสิ่งนี้ให้นะครับอันนี้คือที่ช้อนฟองเผื่อเวลาเราต้มซุปต้มเนื้อไปในซุปแล้วมันมีฟองต่างออกมาก็คือใช้ตรงนี้ช้อนออกนะครับแล้วก็ตอนนี้น้ำซุปมาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็คือซุปซากุระนะครับก็จะมีสิ่งนี้ลอยอยู่ด้วย อืมเป็นกลิ่นความเป็นกลมกล่อมมันเหมือนน้ำซุปที่มันมีความกลมๆอยู่เป็นซุปดาชิอ่ะเออแต่ว่ามันมีความเปรี้ยวแทงขึ้นมาตอนท้ายแต่มันเป็นความเปรี้ยวที่ไม่ได้แหลมมากเปรี้ยวบ๊วยนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นกลิ่นหอมอันนี้ซุปดำซุกี้ยากิ สุกี้ยากิจะเน้นเป็นหวานนำแล้วตัดด้วยเปรี้ยวเบาๆเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นเน้นหวานแล้วก็เข้มข้นปกติซุปสุกี้ยากิเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ให้ซดอยู่แล้วนอกจากน้ำซุปแล้ว special menu ในช่วงนี้ก็คือซากุระ Tonic Blossom นะครับก็คืออันนี้เลยสวยมากอารมณ์มาเสิร์ฟเป็น welcome drink นั่นเองก็จะมีโปรโมชั่นเนี้ยตั้งแต่วันที่เรามาทานวันที่คลิปออกนะครับจนถึงสิ้นเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน season เป็นเมนูพิเศษอื่นๆแล้วก็ซุปที่ห้าอย่างซากุระเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นซุปอื่นๆถ้าใครอยากชิมซุปซากุระมาช่วงนี้นะครับและแอบบอกนะถ้าสมมุติว่าใครดู Channel ลายแทงคลิปนี้เลยนะแคปภาพนี้ไว้ <laughs> นะแล้วมาโชว์ที่ร้านนะครับภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ มาชิมอันนี้ก่อนนะฮะโอ้นะครับด้านบนมันลงมา ผมพยายามดูดไอ้ตรงรอยต่อระหว่างชั้นแบบยังไม่ได้คนมีความเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานหอมซ่าเล็กน้อยด้านล่างมีความเป็นวุ้นๆที่ดูดขึ้นมายากนิดนึง หอมมากเลยอะกลิ่นหวานอ่อนเปรี้ยวอ่อนซ่าเป็นความรู้สึกสดชื่นเปิดต่อมรับรสได้ดีตอนนี้เมนูมาเสิร์ฟแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเราจะเริ่มสตาร์ทจากสี่เก้าเก้ากันก่อนเลยนะฮะและนี่คือเนื้อและหมูทั้งหมดของสี่เก้าเก้ามาตะเกียบแบบฉีกชึบเริ่มต้นกันเลยนะฮะเราจะเริ่มต้นจากหมูก่อนอันนี้คือหมูธรรมดาเลยครับหน้าตาก็สีสันมีลายมัน แทรกประมาณนี้เลยนะครับ เสียงมันดังมาก อ่ะ หมูใส่ลงไปเลยนะครับ หมูนี่ต้องต้มจนสุกทั่วทั้งชิ้นนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาจัดการพอนสึนะฮะ นี่คือพอนสึก็เอาเครื่องต่างๆใส่ผสมลงไปได้เลย ใส่หมดเลย แต่จริงๆถ้าใครไม่ชอบเยอะก็ไม่หมดก็ได้ เอาเท่านี้ <laughs> อืมเป็นความรู้สึกเปรี้ยวนำซอสใส รสชาติค่อนข้างเข้มข้น คนดูเป็นไงไหมฮะ เวลาไม่ว่าคุณจะนั่งมุมไหนนะฮะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ควันจะมาทางคุณเสมอนะฮะ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นนะฮะ นี่ มา เรามาลองชิมหมูที่ต้มไปในน้ำซุปซากุระกัน ดังนั้นไหนๆเราอยากชิมน้ำซุปแล้วเราลองชิมหมูแบบไม่จิ้มนะ เป็นความมีให้เคี้ยว เป็นเหมือนเส้นๆที่ถูกมัดติดรวมกันนะฮะ มีให้เคี้ยวประมาณนึงเลย แต่ในส่วนที่ส่วนใกล้ๆมันตรงเนี้ยก็จะค่อนข้างนุ่มแล้วก็เด้ง ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเป็น Aussie beef บ้างนะฮะ ซึ่งอันนี้คือเนื้อนี่นะครับ อ่ะ ลงซากุระไป ระหว่างนี้นะฮะ เราสั่งไข่ดิบมานะครับ เราก็ตีไข่ได้เลย เตรียมเอาไว้สำหรับสุกี้ยากิ แล้วระหว่างนี้เราก็จะเอา ยู เอส Short Plate นะฮะ ก็จะมีลายไขมันแบบนี้เลยนะฮะ เอา ยู เอส Short Plate ใส่ลงไปในนี้ ไม่ต้องนานนะครับ ให้พอเปลี่ยนสี เพราะว่าเนื้อเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทานสุกแบบ well done เดี๋ยวมันจะ overcook เกินไปนะฮะ น้ำซุปเขาจะเคลือบไปในทุกๆอนู แล้วเราก็เอามาจิ้มไข่ดิบเลยฮะ อืม ความหวานของน้ำซุปอ่ะ มันซึมอยู่ในทุกๆส่วนของเนื้อ มันมีความหวานที่มาเป็น base แล้วก็ถูกความนวลของไข่เคลือบเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยเวลากินกับซุปร้อนๆ ถ้าใครไม่ชอบกินของร้อนไม่อยากเป่าเยอะ พอจิ้มไข่ดิบตรงนี้มันจะทำให้ความร้อน soft ลง ไหนมาชิม Aussie beef เปล่าๆเลยฮะ เป็นเนื้อส่วนที่มีให้เคี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเส้นๆที่มัดรวมกันแน่นคล้ายๆ สัมผัสคล้ายๆกัน ก็คือหมูกับเนื้อ เขาเลือกส่วนที่สัมผัสคล้ายกันมา ส่วนอันนี้จะมีความเด้งสปริงนิดนึงตรงที่ใกล้ๆบริเวณมัน อันนี้จะเป็นเบคอน เบคอนสวยงามมาก หมูนี่เรามักจะลงทางนี้เยอะมากได้แล้ว เขาหั่นชิ้นแบบสะใจมากเลยอะคือเนื้อและหมูไม่ได้บางมากเกินไป แต่ก็บางมากพอที่จะซึมซับน้ำซุปเข้าไปได้ อันนี้ขอลองจิ้มพอนสึ พอนสึเขารสเข้มข้นดังนั้นผมจะไม่จุ่มลงไปทั้งชิ้น อืม ใครอยากได้มันๆ แต่ไม่ได้ถึงกับเลี่ยน เด้งสปริงขึ้นมา อันนี้คือใช้ได้จริงๆเนี่ยเราสามารถมีหมูและเนื้อคุณภาพเนี่ยตั้งแต่ สี่เก้าเก้า นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะไม่มีของทานเล่นไง ต่อไปจะพาทุกคนมาดูที่ หกเก้าเก้า อันแรกนะฮะที่ หกเก้าเก้า เพิ่มขึ้นมาคือหมูคุโรบุตะ เดี๋ยวมาชิมความต่าง มาดูกันคุโรบุตะที่นี่เขาหั่นหมูและเนื้อชิ้นใหญ่มากเลยนะฮะ เต็มปากเต็มคำ เราจะเอาคุโรบุตะจิ้มพอนสึฮะ ความแตกต่างของคุโรบุตะกับหมูธรรมดาคือคุโรบุตะจะมีความเด้งสปริงเพิ่มขึ้นจากหมูปกตินะฮะแต่ไม่ได้สปริงถึงขนาดที่เป็นหมูเด้งนะ อันนี้คือคาโกะวากิว outside ซึ่งโอ้โหลายสวย แกว่งในสุกี้ยากิครับส่วนผักเราให้น้องเมย์ถ่ายรูปไปเท่านี้พอมาจิ้มไข่ดิบ อู้อวดหน่อยอวด เป็นนุ่มแบบนี้ให้เคี้ยวไอ้ตรงที่เป็นรอยต่อของมันกัดเข้าไปมีการแยกออกมากันง่ายแล้วกล้ามเนื้อที่เป็นมัดๆที่อยู่ระหว่างมันที่ถูกแยกออกมาแล้วก็เป็นสภาพที่เคี้ยวขาดง่ายต่อไปเราจะมาดูที่แปดเก้าเก้านะฮะนี่คือคาโกะแองกัส chuck roll เตาเขาเป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมความร้อนเอาเองได้เลยตามชอบอยากเดือดมากปุดๆแค่ไหนเอาเลยฮะ อืม พอเราเรียงลำดับแบบนี้เราจะเห็นความค่อยๆนุ่มขึ้นค่อยๆ tender ขึ้นของเนื้ออันนี้มันจะเป็นความเหนียวนุ่มนะฮะแต่ไม่ได้เหนียวมากคือเน้นนุ่มและนี่คือคาโกะวากิว top size โอ้แผ่นแผ่นเบอร์เรอร์ดูทุกคนหน้าผมแผ่นเบอร์เรอร์ สะใจกันไปเลยทีเดียวแผ่นเดียวจริงๆนะอ้าวหลุดโอ้ มาโอ้โหเต็มถ้วยนะครับสุดเวลาลวกจากซุกี้ยากิเราจิ้มไข่ดิบอะส่วนตัวผมชอบนะเพราะมันได้ความหวานจากซุปแล้วมันได้ความนวลจากไข่ไงความนวลจากไข่มันเสริมความนุ่มของเนื้อเข้าไปอีก กลิ่นความเข้มข้นของเนื้อเล็กน้อยแล้วก็นุ่มใกล้เคียงกันนะ นุ่มใกล้เคียงกันมีให้เคี้ยวนานหน่อยมีกลิ่นของเนื้อที่เป็นสัมผัสความเข้มข้นของเนื้อขึ้นมาชัดในปากแต่ไม่ได้เยอะเกินไปอันนี้คือหมูและไก่ไม้ไผ่คือหมูกับไก่รวมกันไปเลย จริงปั้นเป็นก้อนๆนิดนึงมองหน้าเขามองหน้าด้วย และนี่คือไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเนื้อที่ผ่านการเลี้ยงโดยคาโกโนยะเองเลยนะครับเป็น Extra คาโกโนยะ beef ซึ่งอันนี้เสิร์ฟเป็น à la carte นะฮะเนื้อนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับถ้าสามร้อยห้าสิบบวกบวกก็คือสี่ร้อยสิบสองบาทเน็ตนั่นเองเต็มที่จริงๆ งั้นเนื้อดีๆนะเอาแบบเหลือไว้แดงหน่อยๆนิดนึงก็ได้แบบนี้ อืมเข้าใจความต่างที่นี่นะฮะเขาจะเสิร์ฟเป็นเนื้อที่ทุกแบบจะมีลักษณะเป็นเนื้อที่มีให้เคี้ยวไม่ใช่เป็นเนื้อที่ละลายหายไปเลยในปากแต่อันเนี้ย Extra Kagonoya เนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีความนุ่มที่สุดนุ่มที่สุดจริงมีกลิ่นเนื้อขึ้นมาตอนท้ายเป็น after taste นิดนึงถ้าใครชอบนุ่มอันเนี้ยคือนุ่มเลยแต่วันนี้เป็น à la carte นะฮะมาชิมหมูและไก่ไม้ไผ่บ้างสุกแล้วแหละ อันนี้อยากจะขอชิมเปล่าๆนะ นุ่มมากอ่ะถ้ามันเป็นความเป็นหมูอย่างเดียวมันจะเป็นความเด้งใช่ไหมแต่เนี้ยพอมีความไก่ด้วยอ่ะมันจะเป็นความโปร่งเบาแต่ก็มีความเด้งแฝงออกมาเออนี่คือสาเหตุที่เขาเอาหมูกับไก่มาผสมกันมีรสชาติเค็มปนหวานอ่อนๆอ่อนๆขึ้นมาอันนี้คือของทานเล่นนะฮะอันนี้คือสลัดซีฟู้ดก็สลัดปลาดิบนั่นเองมีทูน่ามีแซลมอน อืมน้ำสลัดหวานหอมมีเปรี้ยวตอนท้ายเล็กน้อยแล้วกินกับผักที่มันมีความกรอบปลานุ่มกินแล้ว refresh กลับมาเหมือนทำให้เรารู้สึกสดชื่นอันนี้คือสลัดปูอัดแต่จริง base ตรงนี้คล้ายกันเดี๋ยวชิมรสชาติเดียวกันไหมโอ้โอใหญ่มากโอ้โอ สัมผัสคล้ายกัน คือน้ำสลัด base เดียวกัน มีความหอมของปูอัดขึ้นมาผักขมเล็กน้อย อันนี้คือชวานมูชิหรือไข่ตุ๋นนะฮะ ไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห หนืดนะ มีความหนืดแล้วซุปด้านบนที่เขาราดมา เป็นซุปที่มีความหนืดไม่ได้ใสเลยนะฮะ ไข่ตุ๋นนวลเนียนมากเลย รสชาติเข้มข้น ตัวซอสหรือซุปด้านบนนะมีความหนืดเกือบเหมือนกินกระเพาะปลาเลย รสชาติเป็นทางเดียวกันคล้ายกัน คือมีความเค็มอ่อนๆขึ้นมา ต่อไปจะเป็น sushi sashimi นะฮะ sashimi ที่นี่ก็จะมีแซลมอนกับปูอัดนะครับ แล้วก็มีส่วนท้องมาด้วยนิดนึง ลายประมาณนี้ อ่ะ นี่ตามที่เห็นเลย นี่นะครับ
อันนี้คือ
เนื้อแน่นนะ เป็นความแน่นเด้ง มีกลิ่นหอมแซลมอนอยู่ ไม่มันมาก หวานหวานหวาน แต่โชยุที่นี่อย่าจิ้มเยอะ โชยุที่นี่เป็นโชยุเค็ม นี่ sushi ทูน่า ไซส์ข้าวไซส์ปลาสมดุลกัน เป็นไซส์ à la carte
อันนี้คือ
อืมปรุงข้าวมา ข้าวเป็นความเปรี้ยวอ่อนๆ ปลาทูน่านุ่มมาก defrost หรือละลายน้ำแข็งมาได้ดี ไม่มีส่วนที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เป็นความนุ่มไปตลอดทั้งอันเลย ไม่มีส่วนที่เป็นเส้นๆด้วย ทูน่าใช้ของดี เอาวาซาบินิดนึง ป้ายปลาหมึก พอเมื่อกี้ข้ามอันนี้ไป แซลมอนชิมแล้ว มาดู sushi อิกะแต่นุ่มนะ นุ่มเลยไม่เหนียวมาก ที่สำคัญไม่มีความเป็นเมือก เอาจริง sushi เนี่ยพอดูด้วยสายตาคือเห็นพอเห็นในเล่มเมนูจะดูเฉยๆนะ แต่พอมากินอันนี้คือวัตถุดิบใช้ได้ แซลมอนที่มีสลัดข้างบน อืมก็เป็นแซลมอนที่เด้งแล้วมีให้เคี้ยวเยอะนะ แล้วข้าว sushi ของที่นี่คือมีความปรุงรสเปรี้ยวที่ออกมาชัด แล้วพอมันได้ความครีมของสลัดมันก็จะกลายเป็นเปรี้ยวกับครีม California roll ไข่กุ้งคือท่วมท้นกระจายไปทั่วปาก แต่พอเคี้ยวเนี่ย เนื่องจากไข่กุ้งเม็ดเล็ก มันจะไม่ได้แตกปอแปะ แต่มันจะกลายเป็นพอเคี้ยวปุ๊บมันแตกพร้อมๆกัน มันเลยกลายเป็นสวบๆคล้ายๆกินผัก แล้วด้วยความความที่ข้าว sushi เขาเป็นข้าวที่เปรี้ยว ดังนั้นเป็น California roll ที่ค่อนข้างแปลกจากที่เคยกินเหมือนกัน เพราะว่าปกติ California roll จะมีความหวานครีม แต่เนี้ยมันจะมีความหวานโอเคจากไข่หวาน มีความกรอบจากน่าจะแตงกวาตรงกลางแต่มันมีความเปรี้ยวเข้ามาด้วย อันนี้คือเมนูคุชิอาเกะนะครับ คุชิอาเกะก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณชุบแป้งทอดแบบนี้ แต่แป้งลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็เลยขวัญใจชาวไทยหลายคนชีสทอดฮะ ทอดเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย อืม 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 ชีสทอดนะ ผมแนะนำว่าเวลาเขามาเสิร์ฟปุ๊บ ไม่ว่าคุณจะกินอะไรอยู่ หันกลับมากินชีสทอด ไม่ว่าร้านจะทำดีขนาดด้วยด้วยความที่เป็นชีสอะถ้าเราไม่กินเลยอะความยืดแบบนี้ไม่มีนะ มีความมันๆครีมครีมเค็มอ่อนๆ รสชาติจะมีกลิ่นนมขึ้นมาชัดเจน แป้งข้างนอกยังกรอบอยู่ อมน้ำมันเล็กน้อยนิดนึง จิ้มกับซอสตรงนี้มีความหวานนำซอสค่อนข้างหนักปานกลาง แล้วก็มีความเค็มเล็กน้อย สายชีสทอดคนเนี้ยที่สุดแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไป อันนี้คือบางทีเวลาของทอดเราสั่งมารวมๆกันอะตอนที่มันเป็นเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมๆอยู่บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงป่ะ อืม อืม แซลมอนกรอบนอกนุ่มในแซลมอนข้างในไม่กระด้างเกินไปนะครับข้างนอกเขาทำได้กรอบดีมาก เนื้อไร อันนี้หมึก ที่นี่นะหมึกเนี่ยไม่ว่าจะอันเนี้ยหรือหมึกที่อยู่บน sushi อะไม่เหนียวนะฮะเป็นความนุ่มอันนี้อันนี้น่าจะเป็นมันหวาน เรามาดูว่ามันจะหวานหรือมันไม่หวาน ร้อนเข้าไปถึงข้างใน เหมือนกินมันหวานที่ข้างนอกกรอบซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงมีความหวานขึ้นมาใช่เพราะมันคือมันหวานกุ้ง กุ้งนะเราจะกัดปลาย อืมเห็นไหมจะกัดได้ปลายเพื่ออะไรเพื่อดูว่ากุ้งถึงตรงหัวไหมซึ่งกุ้งถึงสุดปลายเลยครับ อืมเด้งเนื้อกุ้งเด้งดีมากและนี้ ฟักทองอืมฟักทองกับมันหวานนี่เนื้อคล้ายกันนิดเดียวแต่ฟักทองเนื้อจะเหมือนกับเหลืองกว่าเหลืองอ๋อยเลยฟักทองกรอบสำหรับใครที่แบบอยากกินชาบูมาเยอะและอยากสัมผัสกรอบๆขึ้นมาตัดบ้างก็สั่งอันนี้มากินเล่นแล้วไม่รู้บอกคนดูไปตอนแรกยังว่าอันนี้เราอยู่กันที่สาขา The Walk ราชพฤกษ์ที่นี่เขามีหลายสาขามากเลยนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งเพจของร้านเอาไว้ให้ก็เข้าไปดูในเพจได้ว่ามีที่ไหนบ้างอันนี้คือเทมปุระนะฮะก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้เวลาเขาเสิร์ฟเทมปุระมาเอานี้ฮะใช้เท้าขูดเข้ามาผสมกับน้ำจิ้มเลยเพื่อให้เวลาเราจิ้มเทมปุระไปเนี่ยมันจะสามารถติดขึ้นมาได้โอ้เทมปุระอันนี้ทำเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะไม่อมน้ำมันนะฮะคือดูด้วยตาค่อนข้างแห้ง โอ้ข้างในฉ่ำแล้วร้อนกุ้งเด้งเหมือนกันเลยมีความเค็มอ่อนๆในตัวน้ำจิ้มก็จะ light ๆเบาๆแป้งจะเป็นความกรอบแต่จะกรอบคนละแบบกับคุชิอาเกะเลยคุชิอาเกะมันจะกรอบแบบกรอบสถานกว่าแต่อันนี้มันจะกรอบกลวงๆนิดหนึ่งตอนเด็กๆนะแม่เราแก้กันที่เราไม่กินผักให้ด้วยกันทำผักทอดแบบนี้แหละ นี่คืออะไรถั่วแขกมีความเป็นแท่งต้องบอกไหม <laughs> มันยังไม่ถูก <laughs> ปกติไม่ค่อยอินกับผักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมฟักทองแต่ถั่วแขกข้างข้างในคือก็มีความร้อนเข้าไปแล้วทำให้สุกทั่วกัน เทมปุระจะเป็นความที่แป้งเขาเคลือบบางกว่าคุชิอาเกะหวานฮะได้ความหวานจากฟักทองขึ้นมาชัดแล้วนี้คือมันหวาน ความหวานนะคล้ายกันแต่มันหวานนะเนื้อจะแน่นกว่าฟักทองอันนี้คือไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยของที่นี่คือไข่ครับ ว้าว อู้ อู้ทุกคน อู้ยางมะตูมมากโอ้ยไม่ใช่ยางมะตูมลาวาอู้ต้มมาสวยมากเลยจริงๆอันเนี้ยนะถ้ากินกับอาจจะซุปทงคตสึนะมันจะเป็นความราเมงมากเลยอ่ะอ้าวไม่เป็นไรจิ้มจิ้มเทมปุระไปจะร้อนไหมอ่ะนี่คือการเดิมพัน อืมอืมเนื้อไข่นุ่มไงตรงไข่แดงก็ได้ความมันเคลือบข้างนอกเป็นความ crispy เบาๆเพราะว่าแป้งเขาเคลือบบางชาเขียวเย็นเป็นชาเขียวจืดไม่มีน้ำตาลนะครับกลิ่นเอ่อไม่มีขมนะฮะกลิ่นเป็นชาเขียวธรรมดาทาโกยากิก็มีนะฮะลูกหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะฮะไซส์น่ารักน่ารักพอดีคำแบบนี้ เป็นนุ่มไปเลยแป้งแน่นหมึกก็เยอะหมึกยักษ์ทาโกะอันนี้มีความกรอบซอสมีความหวานนำมาตามด้วยเค็มเล็กน้อยตัดด้วยความเป็นครีมไก่คาราเกะอยากบอกว่าคาราเกะที่หน้าตามาแบบนี้นะฮะเป็นคาราเกะที่เราชอบแป้งแบบนี้อ่ะเอาง่ายๆ อืมนี่ไหมมีความเป็น crispy หน่อยๆคาราเกะแบบนี้นะถ้ามีมะนาวมาด้วยนะง่ายเลยเนื้อไก่นุ่มแป้งไม่หนามากมีความเค็มอ่อนๆในตัวเอง เกี๊ยวซ่า อืมยังมีความกรอบนะคือแอบบอกเลยอย่างนี้ว่าของทอดเนี่ยถ้านอกจากคุชิอาเกะกับเทมปุระเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยเขามาเสริมวางไว้ค่อนข้างนานแล้วแต่เนี้ยยังมีความกรอบอยู่ตรงส่วนที่มันเป็นปีกที่มันติดกันเนี่ยยังกรอบอยู่ตัวไส้มีความหอมข้างนอกมีความเปื้อนน้ำมันเล็กน้อยไม่ได้อมน้ำมันนะฮะต่อไปเป็นปีกไก่ทอด ปีกไก่ขออนุญาตใช้มือต่อให้ไม่อนุญาตก็จะใช้ เป็นปีกไก่ที่พอเคี้ยวเข้าไปมีรสพริกไทยขึ้นมาในปากเป็นความ spicy ของพริกไทยเขาปรุงรสชาติแปลกเลยนะแล้วมีความเค็มอ่อนๆด้วยคือโรยเกลือพริกไทยมานั่นเองอันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย อืม หวานเป็นเฟรนช์ฟรายคลุกผงเป็นหวานนะแล้วมีกลิ่น spicy นิดนึงไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้เผ็ด spicy มีมาแค่กลิ่นเราพาทุกคนเดินทางมาถึงของหวานแล้วนะฮะและอันนี้คือของหวานที่เป็น season นี้นั่นเองก็คือซากุระลิ้นจี่พลัมนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นไอศครีม homemade วิมี อะไรด้วยเนี่ย อืมอืมอืมหอมอันนี้หอมสุดๆหอมจริงเนื้อไอศครีมอยู่ระหว่างความเนียนกับความเป็นเชอร์เบตผสมอยู่กันตรงกลางเป็นไอศครีมรสหวานแต่บอกเลยกลิ่นนะ ตั้งแต่มันเข้าไปในปากกลิ่นมันพุ่ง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 ขึ้น อืมมีสบๆอะไรสักอย่างให้เคี้ยวด้วย โอ้เนื้อบ๊วยทุกคนอืมแต่กลิ่นดีมากแต่หอมคือไอติมซากุระนี่คือเล่นกับกลิ่นนี่หอมมากอันนี้คือวานิลา หวานหอมวานิลาคือแต่ความหวานความหวานจะเยอะกว่าเยอะกว่าซากุระนะครับแล้วนี้คือชาเขียวคืออยากจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นของซากุระลิ้นจี่พลัมยังอยู่ในปากยังอยู่ในโพรงจมูกอยู่เลย ชาเขียวมีความเข้มข้นมันจะเข้มข้นมากมีความขมอ่อนๆขึ้นมาตัดกับความหวานที่เป็นชาเขียวนมๆสุดท้ายก็ต้องขอฝากเอาไว้นะครับกับร้านนี่นะฮะคาโกโนยะนะฮะที่เป็นชาบู buffet อันนี้นะครับมีเวลาในการกินทั้งหมด เก้าสิบ นาทีแล้วก็คุณภาพเนื้ออย่างที่เห็นที่บรรยายไปทั้งหมดเลยมีตั้งแต่เนื้อที่มีให้เคี้ยวเยอะมากเป็นมัดกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นเนื้อที่มีความนุ่มขึ้น tender ขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ได้เป็นเนื้อที่เป็นละลายในปากนะครับยังเป็นเนื้อที่ให้สนุกกับการเคี้ยววากิวจะเป็นสไตล์วากิวที่ที่มีกลิ่นและรสชาติของเนื้อที่เข้มข้นแต่ไม่ได้เข้มข้นถึงขนาดแองกัสแบบนั้นและมีวากิวที่คาโกโนยะเลี้ยงเองด้วยนะครับซึ่งตรงนั้นก็คือเป็น à la carte เพิ่มดังนั้นถ้าวันนี้ใครตามมาลองทานอย่าลืมนะฮะถ้าภายในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นี้สามารถแคปคลิปนี้ภาพหน้าจอนี้หรือมาเปิดเลยก็ได้นะครับมาโชว์ที่ร้านก็คือได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นแต่ถ้าสมมติใครตามมากินชอบไม่ชอบยังไงเหมือนไม่เหมือนยังไงหรือชอบเมนูไหนเป็นพิเศษมาคอมเมนต์กันเอาไว้และนี่ก็คือทั้งหมดในร้านคาโกโนยะนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันในทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งสำหรับคลิปรีวิวแบบละเอียดยิบแบบนี้ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อเพื่อนกันด้วยนะฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ